สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันทนีย์สุขเกษม ครัวเรือนต้นแบบ โครงการโคกหนองนาโมเดล ตำบลสาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะพาทุกๆท่านไปชมวิธีการทำ อี เอ็ม Ball เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เราจะแบ่งแยกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนแห้งกับส่วนน้ำนะคะ ส่วนแห้งก็จะมี แกบ แกบ ดิบ แกบสุก แล้วก็ลำ แล้วก็ดินปลวกหรือดินที่ตามท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยนะคะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ส่วนที่เป็นน้ำก็จะมี สารตั้งต้นก็คือ อี เอ็ม ที่เราใช้กันทั่วไปในบ้านนะคะ ที่สำหรับ บำบัดน้ำเสียหรือว่าดับกลิ่นในห้องน้ำนะคะ ก็นมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะคะ กากน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่เราใช้ใน อี เอ็ม Ball นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแต่ห้ามเกิน ยี่สิบ ลิตรนะคะ เพราะว่าจะทำให้เปียกและแฉะเกินไป ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้ กากน้ำตาล สาม ลิตร อี เอ็ม หนึ่ง ลิตรนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยว หนึ่ง ขวดนะคะ ผสม ให้เข้ากับน้ำใส่ลงไปในถังนะคะ เตรียมรอไว้ก่อน เราจะคลุกเคล้าส่วนที่แห้งทั้งหมดนะคะ ก็คือแกบดิบแกบสุกแล้วก็ลำแล้วก็ดินนะคะ เคล้าเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เอ่อเราจะใช้น้ำที่เราผสมไว้แล้วนะคะ พรมเป็นระยะระยะนะคะ แต่ว่าอย่าให้เปียกเกินไปนะคะ ให้หมาดๆ แล้วเราก็ เคล้าให้เข้ากัน ค่อยๆพรมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือน้ำของ อี เอ็ม แล้วก็ กากน้ำตาล แล้วก็จุลินทรีย์เริ่มต้นของเราแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากเราที่เราผสมแล้ว เราก็จะมาทดสอบความชื้นนะคะ อย่าให้ชุ่มน้ำมากให้เราปั้นได้ อัดมือให้แน่นนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆขนาดลูกเปตองนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือความชื้นใช้ได้แล้วนะคะ หนึ่งลูกเปตองเนี่ย พอเราปั้นเสร็จแล้วเราจะตากไว้ในร่มนะคะ ห้ามตากแดดนะคะ เพราะจะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยตายได้ เราตากไว้ในร่มประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเราถึงจะใช้งานได้นะคะ หนึ่งลูกเปตองเนี่ยจะใช้สำหรับบำบัดน้ำเสียได้ประมาณ สิบ ลูกบาศก์เมตรนะคะ สำหรับในพื้นที่ที่กว้างเราก็จะใช้ลูกเนี่ยมากขึ้น ค่ะ และนี่คือ อี เอ็ม Ball ที่เราปั้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการผึ่งลมไว้ในที่ร่มนะคะ ค่ะ และสำหรับอันนี้คือ อี เอ็ม Ball ที่เราปั้นไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโยนลงบ่อกันค่ะ ไปค่ะ พอมันเป็น อี เอ็ม Ball แล้วเราก็สามารถโยนเข้าไปที่กลางบ่อหรือจุดที่เราต้องการโยนเข้าไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีความสนใจเกษตรเชิงประยุกต์นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อได้ที่กรมพัฒนาชุมชนอำเภอวิเศษชัยชาญหรือว่าอยากจะมาดูงานที่ ครัวเรือนต้นแบบของดิฉันวันทนีสุขเกษมก็สามารถเข้ามา หาความรู้เพิ่มเติมหรือศึกษาได้นะคะ ที่ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง หรือว่าเพจสวนเกษตรอินทรีย์สุขเกษมได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ